สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพบกับช่องเพรวพาเพลิน Family ค่ะ วันนี้นะคะน้องแพรวจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังการทำปกคลิปของน้องแพรวนะคะ ว่าจะเป็นยังไง น้องแพรวทำในแอป ibis Paint นะคะ อันนี้คือน้องแพรวฝึกทำนะคะ น้องแพรวเรียนรู้เองนะคะ น้องแพรวทำเองหมดทุกอย่าง น้องแพรวเห็นคนอื่นทำก็เลยแบบอยากทำบ้างนะคะ ก็มาเรียนรู้เองนะคะ อันดับแรกนะคะ น้องแพรวก็จะหาพื้นหลังนะคะ แล้วก็หาอีกรูปหนึ่งนะคะ มาลบพื้นหลัง หลังจากนั้นก็จะทำเป็นข้อความนะคะ แล้วก็ใส่อะไรเพิ่มเติมไปนะคะ ให้ดูสวยนะคะ น้องแพรวนะคะใช้โทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวนะคะ ในการทำคลิป ถ่ายคลิป ตัดต่อแล้วก็ทำปกคลิปอะไรประมาณนี้นะคะ น้องแพรวใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีคอม ไม่มีกล้องใหญ่เลยนะคะ